ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง 7 นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ
เยี่ยมมาก
สะอาดยังอะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืมโห เรียกเลย
สวัสดีค่ะ
และนี่คือเจ้าของบ้านของเรา
ครับผมสวัสดีครับ
อ้าวจริงเหรอ จริงเหรอ
บ้านพี่เอง
นี่บ้านพี่เหรอเนี่ย
ใช่ดู
อับอายมาก
อับอายมากเพราะว่าอะไรครับ
เอาอายเนื่องจาก
เพราะมันสะอาดกว่าบ้านพี่
เอาว่าอย่าเทียบกับบ้านเลยเทียบกับรถพอคือรถพิมพ์
อ๋อ นี่สายที่มา นี่มาจากพี่นัททิวเหรอ
อะไร
คือมีสายบอกกับทีมงานมาว่ารถพิมพ์รกมากแล้วแถมมีวิดีโออีกต่างหาก
บอกว่า
คือมาจากนี่
เรียบร้อยขึ้นมาเมื่อกี้ผมดูตลอดนะเมื่อกี้มองอยู่
จริงเหรอ
ใช
ใช่ทุก่ความเคลื่อนไหวช็อตทับทิมตกใจ
อ่า
เออ
ทุกช็อตกวาดพื้นที่เก๊จะต้องกวาดเพราะว่าเขาให้ช่วยเนี่ยผมเห็นหมดทุกอย่าง
นี
อ
ครับผม่
เป็นืไงสุดยอดสุด
ม
ผิดหวังที่พิมพ์ไม่ตกใจแต่เป็นทับทิมทำไมล่ะ
ยอด เออแต่เป็นทัพทีมค่ะ
หนูก็ไม่รู้ว่าทำไมอ่ะ
นี่เขาเคยเป็นอดีตคู่จิ้นกันนะของคนเนี้ย
ใช่
อ๋อใช่
เอาจริงเหรอ
ใช่ไหม
ใช่ครับคิดถึงจังเลยครับผม
โอ้ พี่นาไปเล่นใหญ่ข้างนอก
แหม
ใหญ่ไปเหรอ
มันใหญ่ไปใหญ่ไป
นี่ในห้องนี้มีของขวัญที่ทับทิมให้ผมด้วยนะ
ไม่ได้เจอกันนานมาก
ไหน
จริงเหรอพี่ยังเก็บไว้อยู่ไหนอ่ะ
ถามจริง
ไหน
เขาให้โมเดลผมเป็นโมเดลลูฟี่มา
นี่ไง
ใช่แต่จริงๆผมก็จำไม่ได้หรอกนะว่าตัวนี้หรือเปล่าเพราะผมว่าผมมีหลาย
นี่
เออ
ลูฟี่
อ้าว
จำได้เปล่า
<laughs> แต่ผมอะรู้สึกว่าเป็นตัวนี้แหละผมก็เลย
จำไม่ได้
ไม่นี่ต้องเคลียร์กับใครเนี่ยว่าใครจำผิดจำไม่ผิดเพราะหน้านี่แบบ
หยิบมา ไม่ ใช่หรอไม่ใช่หรอ
ขอถาม
เฮ้อ
ถามจริงถามจริง นี่คือบ้านแบบบ้านที่อาศัยอยู่เลยจริงๆเหรอ
อันเนี้ยคือบ้านของพี่เองที่อยู่คนเดียวผู้หญิงสามคนยืนครับนะทิวนั่ง
เยอะ
เราต้องเมาหน่อยนะเพราะว่าเราไม่ได้เจอพี่นัทมานานมากนะคะช่วงที่พี่นัททำบ้านอันเนี้ยพี่นัทคุยกับทีมปรึกษาว่าแบบเอ้ยมีคนแบบต่อเติมบ้านอะไรยังไงมีไหมแล้วนี่
ใช่ครับ ใช่ ใช่ใช่ปรึกษาครับ
ลงทุนขับรถไปดูบ้านทับทิมแล้วไม่บอกเจ้าของบ้านขับผ่านไปแล้วก็สักพักหนึ่งส่งบอกว่าเนี่ยพี่ไปดูบ้านทับทิมมา
จริงเหรอ เอ๊ะ
อยู่
แล้วแหละ
ขอโทษนะฮะอะไรคือการไปขับรถไปดูบ้านเขาแต่ไม่บอกเจ้าของบ้าน
คือมันเริ่มน่ากลัวใช่ไหมครับผมอาจจะเริ่มดูเหมือนโรคจิต
ใช่ใช่ แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะดีค่ะ
คือจริงๆเดี๋ยวจะมีอีกห้องหนึ่งที่ผมจะทำเป็นชั้นวางดีๆเดี๋ยวไม่ใช่แฟนๆดูอยู่แล้วตกใจทำไมของเรามาวางอยู่อย่างนี้
อ๋อก็คือยังไม่เสร็จสมบูรณ์
ไม่ใช่
ใช่
100% เดี๋ยวต้องให้เจ้าของบ้านพาชมบ้านอีกทีนึงว่าเป็นยังไงบ้าง
เออดี
อืม
ค่ะ
เนาะ
ได้ครับ
แต่ว่าก่อนไปพิมพ์ขอทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนได้ไหมเพราะ
แต่
ดีมาก
เราไป
ได้
เลยครับโอ้
รื้อเตียงของเขา
เลย
โหเชิญ
เรา
เป็นคน
เลยครับ
รื้อเตียงของเขาออกมาแล้วแบบมันไม่เรียบร้อยเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราทำงานไม่เต็ม
จริงจังมากค่ะ เอาเลยเอาเลย
อ้า
ที่
น่า
ว
ไง
ที่แบบพี่เขาทำ
พิมพ์จัดรีโมทด้วยดีรีโมท
นี่หมดโอเคโอเค
อะไรอ่ะ
Yes Yes
เดี๋ยวเอาเก็บไปเล่นกับคนอื่นนะ
ที่เมื่อ
อันเนี้ย
เออ
กี้เกรซบอกว่าทีมงานคะทีมงานคะเนี่ยผมได้แหละวางเอง
นั่นไง
โหนี่เพื่อนเวลาเพื่อนมาปาร์ตี้ตกใจเลยเนี่ยเรียบร้อยใช่
บ้านนี้มีไว้ปาร์ตี้ใช่ไหมคะ
ปาร์ตี้ในที่นี้หมายความว่าพบปะ
อ๋
เล่นเกม
พิมเห็นข้างล่างที่พิมคุยกับพี่ทับทีมว่ามันมี gameplay อยู่ข้าง
เห็นอยู่ข้างล่างเนาะ ใช่ค่ะ
อโย
ล่าง
ในเมื่อเรามาเยือนที่บ้านพี่นัททิวแล้วเราจะพลาดกิจกรรมที่พี่ทำในบ้านไปได้ยังไงใช่ไหม
ครับ
ใช่
จะเล่นเกมเหรอครับ
อ้าวก็ต้องสู้กันหน่อย
เอามา
โอ้มันเหมือนละคร
โอ้ ย
เลยเอาหมุน
เฮ้ยแต่ว่ามาเล่นอย่างนี้มันก็ เล่นเฉยๆไม่ได้เราแข่งกันจริงจังหน่อยไหม
คือยังไง
คือหมายความว่า
แบ่งทีมสู้กันเลย 2-2
อ่ะ โอ
โอน้อยออกเป็น
เค
แบ่
เด็กสมัยใหม่เราต้องโอน้อยออก
ง
เป็นเด็ก
น้อยอ่ะ
อ่ะสบายละ สบายละ
พิมช่วยด้วย
ได้เหมือนกัน
พิมสู้เลยค่ะ
อ้าวใครคู่พิมพ์
เราให้กำลังใจนะ
ในเมื่อขนาดนี้แล้วก็ต้องเป็นนัททิว
ผม โอเค
พิมสู้เขา เบา
ทำไมท่าแรกมันดูเลื้อนๆยังไงก็ไม่รู้อะแสดงแล้ว
นี่ไง
เอ้ย
เย้
เอ้ย
พี่ทับ
ดูสกอร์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 
เออ
ลาย
ได้
โอ้ย perfect ตลอดเลยอะ
ผมขอชื่นชมลายของเกรซมากนะครับผม
ลายพี่เกรซดีมากเลยอะ
ไม่แต่ทัพทีมเขาใส่กระโปรงนะอาจจะยากกว่านิดนึง อ้าวมีท่อนแบบว่า นี่คือมันเป็น choreograph แบบเต้นอะ สุดยอดเลยครับผม
มั่วมาก
สุดยอดเลยครับ
ไม่เป็นไรนะเราแพ้2 รอบติดเลย
แพ้แบบว่าราบคาบเลยค่ะ
เฮ้ยไม่สุขสี
แต่เป็นไงบ้างช่วงนี้หลังจากที่แบบว่าบอกไปว่าโอเคแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะทำอะไรอยู่
ครับ ก็ตอนนี้สิ่งที่ทำอยู่ก็คือซ้อมละครเวทีอยู่กับพิมพ์
อ๋อนี่
ใช
ใช่
คือ่ทำให้เรารู้จักกันด้วยปะคะครั้ง
ใช่ค่ะคือพิมพ์กับพี่นัททิวไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนเลย
ด้วยครับ
ถามเลยว่าแต่ละคนมองว่านิสัยเป็นยังไงอย่างพี่นัทมองพิมพ์ยังไงพิมมองพี่นัทเป็นยังไงอะไรอย่างงี้
พิมพ์ ให้พิมพ์พูดก่อนเราจะได้รู้ว่าอะเลเวลของการอวยอยู่ที่ระดับไหน
อ๋อ
ก็พี่นัททิวก็คือตอนแรกเนี่ยคือภาพที่เรามองมาเนี่ยเขาแบบมาจากเกาหลีเขาเหมือนไปเป็นนักร้องเกาหลีสำหรับสายตาเราอ่ะคือเฮ้ยถ้ามาร่วมงานกันเนี่ยเขาจะแบบเข้าถึงยากไหมพอมาเจอเนี่ยก็แบบ
อ่า
เฮ้ยพี่เขาน่ารักมากคือเจอกันครั้งสองครั้งคือมันคุยกันได้แล้วอะค่ะแล้วพี่เขาเป็นคนแบบคุยกับทุกๆคน friendly กับทุกๆคน
ตอนนี้นัททิวลอยขึ้นจะถึงสวรรค์แล้วนะคะ
ดึงไว้หน่อยดึงไว้หน่อยเร็ว
ไอ้
ดึงไว้ดึงไว้อยู่
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงคือน่ารักมากชอบอะไรคล้ายๆกันอย่างเล่นเกมอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าฮะ
ก็ชอบเหมือนกัน
แล้วพอรู้จักกันแล้วเป็นไงฮะ
ประทับใจมาก
อ่าร้อยร้อย
คือ
อ่า
ร้อย
ลอยลอยลอยจะไว้จะไว้
ลอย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 
เหมือนคุยกันง่ายเพราะว่าชอบอะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกันครับ
ถ่ายรูปชอบเหมือนกันนี่ใช่ไหมคะ
ชอบเหมือน
ใช่ชอบถ่าย
ชอบ
กันค่ะ
รูป
ถ่ายรูปเหมือนกัน
อย่างพี่นาทิวก็ชอบถ่ายรูปแบบเขาก็มีกล้องแบบประจำตัวคอยพกไปไหนมาไหนแต่ก่อนเนี่ย
ใช่ครับ
อ่า
พิมพ์ต้องคอยพกกล้องเหมือนกันเดี๋ยวนี้ไม่ต้องพกแล้วเพราะ
พกผม
เพราะว่า
พ
นี่ก็เป็นตากล้องส่วนตัวแต่พิมพ์ก็ถ่ายรูปเก่งเหมือนกัน
อืม
ก็
ยังไง
คือเรามีโปรเจกต์อะไรยังไงคะ
ชอบเล่นกล้องค่ะ
อ่า
ก็มีโอกาสได้แบบคุยกับน้องสาวน้องสาวพิมพ์เล่นกล้องแบบจริงจังแล้วก็คิดกันว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรเป็นของขวัญให้กับป๊าป๊ามาม่าดีก็เลยแบบลองคิดโปรเจกต์กันว่าเออเรามาลองถ่ายรีเวดดิ้งกันดีกว่า
อ
นี่
จากพรีเวดดิ้งเป็นรีเวดดิ้ง
ืม ใช
เป็นรีเว
่
แต่งงานกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง
ดดิ้ง ใช่ค่ะก็คือเป็น feel แบบจะถ่ายเป็น feel แบบดูแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยไปถ่ายกันที่ชลบุรีค่ะก็
ไปถ่ายนี่เป็นยังไงอะอบอุ่นไหมน่ารักไหมขำไหม
นั่นเลยคุณป้าป้ามามาเขินเลย
สนุก
คุณพ่อคุณแม่ต้องอายมากๆเลยนะ
นั่นน่ะดิ
เขินมากคือแบบตอน
ใช่เขายอมด้วยเหรอจริงๆบอกเขาจะบอกเฮ้ยอะไรเขินไม่ไป
นั่นน่ะสินั่นน่ะ
เขาดีใจมากตอนที่เราบอกว่าป้าม้าเราจะถ่ายรีเวดดิ้งให้อะไรอย่างเงี้ยป้ามาว่าเฮ้ยจริงเหรอคือม้าเป็นคนที่ชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เหรอคะ จริงๆต้องบอกเลยนะว่าตั้งแต่ที่เราแบบมา
เออ ใช่
สองคนมีอะไรที่เหมือนกันนะในเรื่องของการความตั้งใจไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเรียนการงานรักครอบครัวด้วยครอบครัวอบอุ่นแล้วก็เป็นคนที่แบบทำอะไรแล้วดูแบบจริงจังอ่ะเฮ้ยเต็มที่กับทุกอย่าง
อืม ใช่
อืมอันนี้เขาจริงจังมากเลยนะ
จริงๆนะ
จริงจัง
ใช่พี่ก็เหมือนกัน
อ๋อ
ไม่พี่นัททิวก็เป็นคน
ซึ่งไม่แปลกใจ
ไม่แปลกใจใช่เป็นคนจริงจัง
จริงจังมากนี่ต้องบอกก่อนว่าเป็นคนทำอะไรคือทำสุดเหมือนกันนะ
เออ
ใช่ค่ะ
คือแบบจริงจังมากเวลาทำงานเขาจะทำกันบ้านแล้วก็แบบทุกอย่างคือแน่น
ถูก
สู้ตาย
มุ่งมั่น
ใช่
ครับ
แบบเต็มที่มากทุกอย่างจริง
สู้ตายมากๆจริงๆค่ะ
มีนิสัยที่คล้ายๆกันก็เลยสนิทกันได้
ๆอ่า
ใช่ครับ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
นะคะ
อยากรู้ว่าเราวางอนาคตยังไง
พิมมองว่าแบบเราทำวันนี้ให้มันดีที่สุดเพราะว่าผลพลอยได้จากวันนี้แหละมันก็จะทำให้เราแบบพัฒนาตัวเองแล้วก็เหมือนประสบความสำเร็จในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนี้พิมก็จะโฟกัสในด้านการแสดงเนี่ยค่ะ
อืม อืมแล้วทิวล่ะคะ
ผมก็ตอนนี้ก็คือยังอยากทำงานเบื้องหน้าอยู่ครับก็แบบเป็นนักแสดงหรือว่ามีโอกาสร้องเพลงก็ร้องเพลงอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะลองเป็นโค้ชหรือว่าเป็นครูถ่ายทอดให้คนที่เขามีความฝันแบบเราเมื่อก่อนเนี่ยเขาสามารถก้าวต่อไป
อืม อืม
เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้เขาก็เป็นครูแล้วนะ
ได้ในอนาคตอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
หรอ
ใช่ใช่ผมชิมลางแล้ว
เป็นครูสอนร้องเพลงนะคะ
เหรอคะ
จริงเหรอ
ใช
มีลูกศิษย์
นี่คุณทำ
่
มีลูกศิษย์
ทุกอย่างเลยนะคะ
ใช่
ใช่ผมเหมือนพิมพ์มา
แล้วอะตอนเนี้ยไม่น่าเชื่อ
เป็น
ผมชอบหลายอย่าง
เออเออ
คนขยันมาก
ใช่ไหม
ก็ถือว่าได้ทำอะไรที่แปลกใหม่ไปอีกสาขาหนึ่งไม่แน่อาจต่อไปในอนาคตอาจจะเห็นคุณครู
ใช่
คุณครูนัท
นัททิว
อ่
ทิวค่ะ
เปิดโรงเรียนสอนร้องเพลงไป
า
เป็น
เลย
ใช่ครับ
เจ้าของ
ก็ได
ผม
โรงเรียนสอน้ร้องเพลง
ใช่เคยพูดอยู่ว่าอยากเปิด
ใช่อยากเปิดโรงเรียนเป็นของตัวเองครับ
เออ โอ้ต้องบอกว่าวันนี้อบอุ่นและน่ารักมากๆนะคะ กับมิตรภาพดีๆนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้แล้วก็รวมถึงเราได้มาค้นนะคะ แล้วก็รู้จักตัวตนของน้องพิมประภาแล้วก็คุณนัททิวด้วยที่เป็นเพื่อนสนิทกันวันนี้น่ารักมากๆขอบคุณมากที่มาสร้างสีสันให้กับรายการที่นี่หมอชิ
ครับ
ใช่
ขอบคุณครับ
ต
นะค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ะ และที่สำคัญนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณด้วยสำหรับวิลล่าเดอะแบนนะคะ แล้วก็แม่บ้านออนไลน์ค่ะ ให้เราได้แบบเห็นเรื่องราวดีๆ อาชีพอีกมุมหนึ่งที่น่ารักน่ารักนะ เป็นรายได้เสริมในสมัยนี้
ใช่ค่ะ
อืม
นะคะอยากจะให้ทุกคนได้ฟังเพลงเพราะๆจังเลย
ใช่วันนี้นะคะ ใช่เพลงอะไรเอ่ย
ใช่ค่ะ พบกันใหม่ค่ะ
พบกันใหม่ครับผม
หมายถึงเราพบกันใหม่กับคุณผู้ชมหรือยังไง
อืม พบกันใหม่
ก็เพลงก็พบกันใหม่แล้วเราก็ทิ้งท้ายไว้ให้พบกันใหม่คราวหน้าด้วย
เป็นเพลงด้วย
อ่า
และแล้วก็รู้ว่าคนที่จบกันไป ด้วยคำที่บอกว่าเราจะมาพบกันใหม่ yeah มันจะไม่พบกันอีก
จากกันคราวนี้ไม่อยากให้ดูโหดร้าย รู้ดี อย่าห่วงไม่เคยจะทำให้เธอต้องลำบาก yeah เลยอยากจะให้รู้ไว้ อาจจะรักใครมาสักหนึ่งคน
และ
ผลคือเขาจะไป เพราะรักนั้นเธอจะไม่ยอมแม้ได้ปล่อยให้เขากังวลแม้แต่น้อย
จะเท่าไรยินดีให้เขานั้นเดินไปเขานั้นเดินไป
อย่างที่ฉันกำลังที่จะทำ
ก่อนจะลาไม่ว่าเธอจะพูดอะไร คำไหนก็ยอมโดยดี
บ๊ายบาย
ถ่ายเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้เป็นที่ระลึก
โอ้ยแม่สีเวียงสวัสดีค่ะ
ยิ้มด้วยลูกยิ้มด้วย มาจากบ้านหลังงอมาหายายเขางอมาหายายแล้วมาทำตรงเนี้ยหนูจะสวยไงเสริมนมกันหน่อยดีไหม ตอบเอาแล้วยิ้มต่อเลย